สนับสนุนโดย Get Steam Wallet
แค่เติมเงินก็ได้ Steam Wallet แล้ว
เออคือโชคของผมก็คือ <laughs> แม่งไม่เห็นกู ไม่เห็นกูเฉย เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งเร่ง เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีการ มีการลอยหลัง <laughs> กำลังถือบล็อกอยู่นะฮะ แม่งเปลี่ยนไม่ทัน ไอสัตว์ อุ้ยจะ <laughs> กูไปแอบเข้าข้างหลังเขากูยังโดนเขาฆ่าตาย มันเล่นอะไรมันอะ อุ้ยเฮีย <laughs> ผมเจอสนูปด็อกตัวเป็นๆนะ ไอสัตว์ แม่งวิ่งมายิงกูต่อหน้าต่อตาเลย คนอื่นไม่มีปัญหานะครับผม สามารถล้มได้ไม่ไม่ไม่ยาก สนูปด็อกอีกแล้ว ไอสัตว์เอ้ย โอ้ย <laughs> เย้ เย้ กูเลือดยังไม่รีเลยไอสัตว์ โอ้ย แม่งเอ้ย ผมรู้สึกสะใจมาก เห็นไหมครับ เห็นได้ชัดว่าขีดเลือดผมแม่งลดเร็วมากเวลาเจอไอ้เหี้ยเนี่ย เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่ง มันไปไหนแล้ววะ เอาละครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้กับผม QRITO ครับ เราอยู่กันกับเกม Blockstorm นะครับผม <laughs> ซึ่งเกมนี้นะฮะ ก็เป็นเกม อ่าแนวเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้เลยฮะ ก็ผมสนใจเกมนี้นะฮะ ซึ่ง มันสนุกดีนะฮะ เล่นไป คือเล่นแก้เครียดนี่แบบ ฟินแน่นอนนะครับผม หรือว่าถ้าบางคน <laughs> ถ้าตายบ่อยๆนี่เครียดหนักนะ ก็ เป็นเกมที่ผมแนะนำเกมหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งต้องคุ้มมากนะ ทำได้หลายอย่างนะครับ เราก็ต้องมา พูดถึงคุณสมบัติของมันนะฮะ ก็คือ Editor นะครับผม ซึ่งมันทำอะไรได้บ้าง มันทำ มันสร้างแมปได้ฮะ ผมยังไม่เคยเข้าไปสร้างนะ เพราะว่าความคิดสร้างสรรค์ไม่พอ <laughs> แล้วก็ สร้างตัวละครได้นะฮะ เรามาลองดูกัน โอเคครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับอ่า โหมด Editor นะฮะ ไอสัตว์ทำอะไรเนี่ย ซึ่งโหมดนี้จะเป็นการสร้างตัวละครเราได้นะฮะ นี่ ตัวละครเราก็จะเป็นกระดูกอย่างนี้นะฮะ ก็มันก็จะมีส่วนหน้านะให้เราเติมแต่งอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของคนนะ หรือว่าคุณจะเอ่อ โหลดมาก็ได้นะฮะ เนี่ย ไอสีที่สีม่วงๆนี่ก็คือผม อ่าโหลดมานะครับจาก Steam Workshop นะผมก็มี มีเป็นร้อยเลยนะฮะก็ให้คุณ นะได้เข้ามาเลือกแล้วก็มาปรับแต่งได้นะฮะในหน้านี้หรือว่าจะเป็นโหลดโหลดมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปลงไปเล่นทั้งแท่งอย่างนั้นก็ได้นะไม่ต้องมาปรับแต่งนะ ก็ตามใจท่านผู้ชมเลยทีเดียวทรังเนี่ยมีทรังด้วยไอ้สัส บอกว่าคุ้มจริงๆเกมนี้แล้วมันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะก็คืออ่า equipment skin นะฮะก็คือเป็นปืนระเบิดอะไรพวกนี้นะฮะก็ไปปรับแต่งได้นะฮะผมก็จะมีอะไร เอ็น พี ซี Editor อันนี้ผมไม่เคยลองนะก็ ไม่รู้ก็ต้องลองลองกันดูนะฮะ เอาละครับเราก็อยู่ในส่วนของหน้าล็อบบี้นะฮะผมก็คือ มันเป็นเลือกอ่าเลือกด่านเลือกอะไรพวกนี้นะไอที่คุณเห็นเป็น สีเหลืองๆเนี่ยอันนี้ผมความรู้สึกผมเองนะฮะ ไม่ใช่ความรู้สึกหรอกคิดว่ามันใช่เลยแหละ <laughs> ไอสีที่เป็นสีเหลืองๆก็คือเป็น map ปกตินะฮะ map ต้นแบบนะฮะ ส่วนที่เป็นสีขาวพวกนี้ ขออภัยฮะ ส่วนที่เป็นสีขาวพวกนี้นะก็จะเป็น map พวกอ่า map ที่คนเขาสร้างนะแล้วก็ให้เขาไปเล่นอะไรพวกนี้นะฮะผม รู้สึกว่าจะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเค ผมขอเลือกอ่า deathmatch ละกันนะฮะ <laughs> ยิงไม่เลือกหน้านะ deathmatch โอเคนะมาถึงอ่า ถ้าเป็นเล่นแบบทีมเล่นแบบอะไรพวกนี้มันก็จะมีให้เลือกอ่าเลือกทีมก่อนนะฮะว่าจะเป็นทีมอะไรยังไง อันนี้ก็คือในส่วนของการเลือก character นะฮะก็อันนี้จะเป็น character เริ่มต้นนะฮะของ ตัวเกมที่ให้มาอยู่แล้วนะอันนี้ก็จะเป็นที่เรา ไป สร้างไปที่อะไรอันนี้ก็ไม่ได้แตกต่าง <laughs> ไม่ได้แตกต่างไม่ได้แตกต่างจากอันเดิมเลยนะอันนี้ผมลองทำดูเฉยๆนะ อันนี้ก็จะเป็นที่ผมโหลดมาจาก Steam Workshop นะก็หาโหลดกันได้นะมีเป็นร้อยเป็นพันไอ้เหี้ยมีโคตรเยอะนะ อันนี้ก็ผมโหลดมาตัวที่ผมค่อนข้างสนใจนะ เป็นซอมบี้นั่นแหละฮะ <laughs> รู้สึกคิดอะไรไม่ออกแล้วก็คือเป็นซอมบี้ดีกว่าอันนี้ก็เป็นปืนนะผมก็มันจะมีทั้งหมด หกประเภทนะก็แล้วก็จะมีให้คนเลือก skin นะ ผมชอบไอ้ใช้ เอ เค นะเพราะว่า ถนัดถนัด <laughs> โอ้มีปืนอันนี้ด้วยเทนนิส <laughs> ไอสัตว์คุณก็รู้นะว่ามันคืออะไร นะอันนี้ก็จะเป็น skin อะไรอันนี้ก็จะมี skin มีดนะฮะ อันนี้ก็ Attack on Titan แน่นอนนะครับผม <laughs> มีเยอะแยะมากมายเลย ผมเอา อันนี้ละกัน โอเค ไป ไอ้สัสพองตายนี่เฮ้ยเฮียเฮีย กูเปลี่ยนกระสุนอยู่โอ้ย ค่อนข้างที่จะ ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์ ฮึบ ไหนไงไงไงไอ้ก้างไอ้ก้างแดงไอ้ก้างแดงยังไงเอาไอสัตว์โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่อีกละโอเคตอนนี้ผมไม่ได้ใส่หูฟังครับผมก็เลยไม่ได้ยินอะไรเลย ผมเอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย โอเคฮะตอนนี้ ก็รู้สึกว่า จะกากสุดๆนะฮะ กากแบบ กากชิบหายเลย ไอ้ <laughs> เหี้ยเอ้ย อ่าไอแมตช์นี้ผมก็ขอถือว่าเป็นแมตช์ที่แก้ตัวละกันนะฮะก็ ว่าจะโชว์ฝีมือซะหน่อยก็ไม่ได้ทำหาอะไรเลยนะมีสไตล์อย่างเดียว โอเคเราเป็น Serious Sam ละกันนะฮะแมตช์นี้ เขาเริ่มซีเรียสละนะฮะ ก็เลยต้องเปลี่ยน character นิดหน่อยไอสัตว์กูเริ่มไม่นั้นละ ผมจะพูดน้อยลงนะ โอเค เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงเกมก่อน ไม่ได้ยินเฮียอะไรเลย โอเค เสียงเกมมาจากกบเสียงผมนะผมก็ขออภัย ต้องใช้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีการ มีการลอยหลัง <laughs> ใครยิงมันวะ มันต้องมีคนอยู่แถวเนี้ยไม่ใช่หรอ ไอ้เฮียที่ยิงเนี้ยนั่นอะ เออคือโชคของผมก็คือ <laughs> แม่งไม่เห็นกู ไม่เห็นกูเฉยเฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งเร่ง แม่งกำลังถือไอ้เขาเรียกว่าอะไรถือบล็อกอยู่นะฮะเออผมลืมบอกวันนี้นี่ด้วยมีบล็อกมี พลั่วนะให้ขุดให้ขุดแบบ map สามารถทำลายได้นะฮะผมเห็นอย่างนี้ ยิง map ทิ้งได้นะฮะ ถ้าปืนแรงพอเนี่ย ยิงไปทีละบล็อกเนี่ยมันเลยมึงเอ้ย ไอ้เหี้ยนั่นกำลังแบบ กำลังถือบล็อกอยู่นะฮะแม่งเปลี่ยนไม่ทัน ไอสัตว์อุ้ยจะ <laughs> กูไปแอบเข้าข้างหลังเขากูยังโดนเขาฆ่าตาย ไอ้คอยเตอร์อีกละไอสัตว์นี่เวลสิบเหรอมึงอะกำลังมือขึ้นเหรอ แม่งตั้งแต่เช้ามาเนี่ยกูมือไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แม่งเอ้ย นะนะ ทำอะไรอีกละทำอีกละโอ้ deathmatch ใครพามึงมา ถ้าจะเล่นไอ้ไอ้พวกไปสร้างบล็อกไอ้พวกนี้ผมแนะนำนะครับมันมีโหมดอยู่ก็คือ อ่า อะไรวะ จำไม่ได้ หัวกูแบบขาวโพลนมากตอนนี้คิดที่อะไรไม่ออก ทำอะไรทำที่อะไร ทำที่อะไรสัตว์ คิดอะไรไม่ออกนะก็คือ ทำไมกูไม่คิดวะ มึงอีกแล้วเหรอ ผมรู้แล้วฮะแต่ว่าทำไมเวลาฉากกับมันเนี่ยไม่สามารถชนะได้เลยก็คือปืนนะครับผม ไอ้นั่นมันใช้ปืนอะไรวะ มันใช้ปืน รู้สึกจะเป็น เอ่อปืนอะไรวะปืนใหญ่ๆอ่ะปืนเขาเรียกว่า M M อะไรวะ M ห้าสิบ ไม่รู้นะไม่ใช่ M ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน ผมจำไม่ได้นะว่าปืนเหี้ยอะไร เวลาฉากกันก็เลยไม่นั้นเพราะว่าปืนนั้นมันแรงกว่านะแล้วก็มีร้อยนัดนั่นเอง ควาย ทำอะไรของมึง เดอสัตว์ โอ้ไม่ชอบไอ้กาวิทเฮ้ย มันเล่นอะไรมันอะ อุ้ยเฮีย ผมเจอสนูปด็อกตัวเป็นๆนะไอ้สัตว์ แม่งวิ่งมายิงกูต่อหน้าต่อตาเลย ไอ้สัตว์เอ้ย ตึดึดึนตึดึนตึดึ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 สนูปด็อก <laughs> มีคนพูดถึงไอ้เฮียนั้นด้วย เกือบตายเว้ย ไอ้นี่ก็ใช้ปืนเดียวกันกับไอ้นั่นเลยโอ้ยโอ้ ไอ้สัตว์ เฮ้ยนี่เริ่มซีเรียสแล้วนะไอ้สัตว์ ได้ที่สองก็โอเคครับผม ไม่ว่าอะไร โถไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยนี่อึดนะเหรอไอ้สัตว์ อ่าเวลาผมตื่นเต้นหรือเวลาผมกำลังกดดันหรืออะไรสักอย่างนะเป็นอารมณ์ที่อธิบายไม่ได้ก็คือ จะสังเกตได้ว่าผมจะไม่พูดเหี้ยอะไรเลยนะผมจะ ยิงไปแล้วผมก็จะ นิ่งนะฮะนั่นเป็นบุคลิกของผมก็ต้องขออภัยผมไม่ มันเป็นบางทีนะฮะบางทีที่ผมแบบคาดไม่ถึงอะไรพวกนี้มันจะ กูจะไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะกูจะ อ๋อ กูอยากตั้งสติแล้วก็ฆ่าแม่งก่อนนะค่อยพูดไอสัตว์ มันคิดอะไรไม่ออกนะครับผม นะอยากเป็นที่หนึ่งแต่ว่าติดตรงไอเฮียคอยเตอร์เฮียอะไรเนี่ยนะฮะ คนอื่นไม่มีปัญหานะครับผมสามารถล้มได้ไม่ไม่ไม่ยากสนุปด็อกอีกแล้ว ไอสัตว์เอ้ย โอ้ย เย้ เย้ กูเลือดจังไม่รีเลยสัตว์โอ้ย แม่งเอ้ย เฮ้อ เฮ้อ เฮ้ย so far so good oh Jesus Christ พูดบ่นเฮียอะไรวะกู ไอ้เฮียสนุปด็อกมึงเจอกูนี่ตลบหลัง ไม่ตลบหลังอะไรตลบข้างหน้าเลยแต่มึงไม่เห็นกูไงไอ้สัตว์ Smoke weed every day มึงไอสัตว์เอ้ย ไอ้นี่เป็นใครไม่รู้ฆ่าก่อน ชิบหายแล้ว อ่าผมแนะนำว่า ฆ่าเสร็จนี่ไม่ควรอยู่กับที่ครับเพราะว่า มันจะตามตัวมึงแน่นอนนะ ถ้ามันเป็นคนที่ค่อนข้างแค้นเนี่ยมันจะมาหามึงตรงถึงที่เลยนี่ผมเคยเจอหลายรอบแล้ว ฆ่าปุ๊บแล้วก็ซุ่มแม่ง ตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่ามันขุดดินได้อะแม่งขุดดินมาด้านหลังไอสัตว์ กูนึกว่าแบบมันเป็น เอ่อมันเป็นที่อันนั้นอะที่ไอ มันเป็นที่ปิดนะข้างหลังผมเนี่ยมันเป็นมุมนะแม่งขุดดินเข้ามายิงกูเลยไอสัตว์ ระเบิด โอ้ ผมนี่พูดอะไรไม่ออก เอ่อข้อได้เปรียบของพวกที่มันเป็นกระดูกนะก็คือกระสุนจะเข้ายากนะ มันตัวเล็กไงเวลากระสุนยิงไปมันอาจจะไม่โดน มีโอกาสคลาดเคลื่อนสูงนะครับผม มันก็เลยได้เปรียบแต่ว่าผมไม่ชอบเว้ยมันมันไม่เฟี้ยวอ่ะมันไม่เท่เท่าไหร่ เป็นเป็นก้างเป็นกระดูกอะไรพวกนั้นมัน มันไม่ใช่สไตล์เลย ใครยิงวะ ฮะ เฮ้ยมีคนยิงกันข้างบน เดี๋ยวเปลี่ยน กระชากกระสุนก่อนแม่งลงมาให้กูยิงถึงที่เลยขอบคุณจ้า เออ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  งอ เฮ้ย เดี๋ยวผมเจอเดี๋ยวเจอผมเดี๋ยวผมเจอเดี๋ยวเจอผม ผมก็อยู่บนหัวพ่อมึงไง พ่อมึงก็มีผมใช่ไหม กูโยนระเบิดใส่ใครวะ เนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ก็ แม่งก็โคตรพยายามเลยมันจะไปไหนของมันวะเดี๋ยวผมตามตามรอยมันดิ โอ้ โอ้เอา Jesus อ๋อ เลือดแบบลดหวบเลย แป๊บนึงรีเลือดแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวตายห่าก่อน เลือดก็รีเร็วจัง ไม่สนละตายก็ไม่เป็นไร เกิดใหม่ได้นะฮะ ชีวิตยังมี ยังมีอะไรวะ <laughs> ไม่จะพูดอะไร ชีวิตเดียวนี้ไม่ไม่มีทางนะไม่มีไม่มีทางชีวิตเดียวอะเพราะว่ามีหลายชีวิตนั่นเอง แม่งอยู่ไหนวะ พวกมึงไปยิงกันตรงไหนวะ แมปมันก็ไม่ได้ใหญ่แต่ว่าแม่ง ถามจริงเหอะ อะไรอะไร จะทำแบบที่กูทำกับมึงเหรอไอสัตว์แต่มึงยังไม่ชำนาญพอเว้ย <laughs> ไปขึ้นไปดิ เผื่อจะเห็นอะไรทะลุปุโปร่งไอ้เหี้ยกระดูกแดงก็ยังเหมือนเดิมไม่รู้ทำเหี้ยอะไร แม่ง รู้สึกมันมีความสุข <laughs> มันต่ออีกขึ้นไปข้างบนนะเหมือนกับจะสร้างปราสาทไปในตัวอะไรอย่างงี้เปล่าวะ ทำไมมึงเป็นคนที่ อะไรขนาดนั้นไอ้สัตว์ โคตรมีความพยายามเลย แม่งโดนยิงแล้วมันก็ ไม่สนใจอ่ะไม่สนใจกระสุนปืน <laughs> ฮ่าฮ่า ผมรู้สึกสะใจมากเห็นไหมครับเห็นได้ชัดว่าขีดเลือดผมแม่งลดเร็วมากเวลาเจอไอ้เหี้ยเนี่ย เอาเดี๋ยวอย่ามึง มันไปไหนแล้ววะ แม่งกูอุตส่าห์ย่องเบาไปหา ไอ้เหี้ยเหี้ย วิ่งกลับมานี่วะ <laughs> เอาไม่โดนเลยเหรอ โอ้รู้ทันรู้ทัน รู้ทางนี่ว่ะไอสัตว์นี่ โอ้ย เอาสนูปด็อกขุดดินน้ำเหี้ยอะไร <laughs> แม่งเปลี่ยนอาชีพแล้วฮะจากนักแรปเป็น เป็นนักขุดนะนักขุดทองเลยทีเดียว มาขุดทองอะไรแถวนี้ <laughs> แม่งกำลังแบบ กำลังเอาจอบเนี่ย เขาเรียกว่าจอบหรือเสียมปะ หรือพลั่วหรืออะไร กำลังขุดเลยอะ ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยอะโอ้โห โอ้โหไอ้สัตว์นั่นแหละฮะก็คือความพยายามของมันนะ แม่งโคตรพยายามอ่ะไอ้เหี้ยแม่งแบบ กูแบบน้ำตาเล็ดกูซึ้งเลยอ่ะ มึงพยายามจนมึงขึ้นไปข้างบนได้อ่ะเออไอ้เหี้ยเก่งชิบหาย กระโดด เอาดิมึงอ่ะไอ้ ตายอีกละ สิบเก้าตายสิบเลย ยังไงก็ต้องเป็นที่สองนะ ไอ้คอยเตอร์เหี้ยอะไรแม่งโหดสัตว์วะ เออ ตะดะตะดะ ตะดะ ตะดะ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  ไอ้คอยเตอร์ใช่ไหมนะ กำลังทำเหี้ยอะไร แม่งกำลังทำเหี้ยอะไรวะ กำลังทำเหี้ยอะไร <laughs> ตายเฉย ไอสัตว์ นัดสุดท้ายนี่ติดหัวแน่นอนผมว่า หัวแตกเลย สนุปด็อกโดนกูแทงข้างหลังแล้วเนี่ยไอ้สัส โอ้ยไอ้เฮียนี่มาตลอดเลยแบบตอนกูเลือดเนี่ย ในที่สองครับผมซีเรียสแซมของผมโอเคครับสำหรับอ่าอ่า part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผมก็ ถือว่าเป็น part ที่แนะนำเกมแล้วกันนะฮะต้องมี part part ต่อไปแน่นอนนะครับผมผมกำลังมันเลยกำลังติดนะฮะผมก็ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ